สวัสดีครับผม JRY นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครต่อนะครับผมต่อจากคราวที่แล้ว ซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมรีวิวไปก็จะเป็น Big Mom นะครับ และตัวที่ผมมารีวิวในวันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับผม เป็นมือขวาแห่งกลุ่มโจรสลัดทุยโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับผม นั่นก็คือ แต่ก่อนอื่นนะครับ <laughs> ก็ขอเลือกด่านแป๊บหนึ่งนะครับผม จะเอาด่านที่ยากขึ้นมาหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่เอาเดี๋ยวจะเอาด่านแรกๆไหมได้ไวหน่อย <laughs> เอาเป็นด่านนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือชาร์ลอตคาตาคุรินั่นเองนะครับผม ผู้ที่มีค่าหัวเกิน 1,000 ล้านนะครับ ที่จะสู้กับลูฟี่นั่นเอง โอเคแล้วก็ไปกันเลยนะครับ
未来は見えている。
โอเคเราไปดูที่แผนที่เดินทะเลของคาตาคุรินะครับผม ซึ่งเขาจะมีทักษะให้นั่นคือวิชาต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวส่งผลให้เมื่อใช้ท่าต่อสู้พิเศษจะสามารถลดค่าเกราะป้องกันของศัตรูได้มากขึ้น พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของทักษะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ทักษะ ไม่มีอะไรมาก นี่ครับท่าต่อสู้นะครับผมของคาตาคุริก็จะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น วิดีโอให้ดูนะครับ ปั๊บ
本気でやる。無双ドーナツ。これで終わりだ。落ち銀先。これで終わりだ。これで終わりだ。
โอเคครับ พอเราดูเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูที่ทักษะ ทักษะจะใส่เป็นของฟาร์มหมดเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่า let's go โอเค เอาละเจอที่เกาะตัวเองด้วยปึ๊บ นี่ไงกระทืบ นี่ นี่ นี่หวด ยังไงต่อ ปัง อะไรอะ <laughs> มันคืออะไร จัดทุบนะครับโมจิ เดี๋ยวตั้งท่าก่อน 1 2นี่เหนียวหนึบ 1 2 3นี่ โอเค 1 2 3 4ยังไงต่อ เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าหนึ่งทีอ่ะก็จะเป็นไถ แล้วก็คาตาคุริจะเป็นประเภทใช้ความเร็วนะครับผม ซึ่งความสามารถพิเศษของตัวคาตาคุริเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ มีฮาคิสังเกตที่แข็งแกร่งนะครับ สามารถมองไปได้ มองเห็นอนาคตได้นิดนึงนะครับ ทำให้ตอนที่ลูฟี่สู้กับเขาเนี่ย เขาสามารถหลบหมัดของลูฟี่ได้อย่าง แนบเนียนจนทำให้ลูฟี่คิดว่าต่อยเขาไม่โดนนะครับผม แล้วหลังๆลูฟี่ก็พัฒนาฮาคิของตัวเองจนสามารถสู้กับคาตาคุริได้นั่นเอง นี่ไง นี่ไงเหวอเหวอ จัดคาตาคุริอ้อมีแก้ทางนะครับ <laughs> โอ้ย เร็วโหดให้เหมือนกับวิกมัมหน่อยดิ ไปยัง สามมองเห็นอนาคตแล้ว โอ้ยโอ้ยแกงเบ็ด เกิน เปิดหน้ากากก่อนครับ ซึ่งโอ้ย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 โดนแล้วเนี่ยไม่โดนอะไรเลยเนี่ยว่ะ ซึ่งคาตาคุริเนี่ยโอ้ พูดเยอะไปหน่อยครับตั้งใจเล่นแป๊บ ซึ่งคาตาคุริเนี่ยเขาเป็นชายที่ได้รับชื่อว่าหลังไม่เคยติดพื้นนะครับ จากพี่น้องของเขา ทุบลงไปแตก ถ้าเบ่งพลังก็ต้องยอมกันหมด
俺は逃げるぜ。
ชายผู้มีค่าหัวประมาณ 1,300 ป่ะ 1,300 ล้าน ครับ
そうそう、その調子で
ไป
さっさと片付けて。
ลุย ลุยต่อคาตาคุริ ซึ่งอาหารที่คาตาคุริชื่นชอบถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นโดนัท นั่นเอง ไอ้ยัง หมดไม่หมดหมดไม่หมดโอเคทาฟาก้ารอปรากฏตัวทาฟาก้ารอทาฟาก้ารอ ลูมเหรอเจอท่านี้หน่อยปะงะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยไม่โดนเลย ฮึบ จัดซะหน่อย อาคิไปเยี่ยง500ตัวนะครับเป็นที่เรียบร้อย นี่ไงจัด โดนซะ กิ้งกิ้ง โหจับไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่ โอ้ยโดนลูกกระจอกครับรู้สึกมุมกล้องกากมาก <laughs> มองไม่เห็น ไม่อยากว่าเกมเลยเพราะเราก็ชื่นชอบ <laughs> โทษตัวเองแล้วกันนะเมื่อกี้ <laughs> นี่จนมุมจนมุมมันจนมุม
喜んでいるようでは
มันโดนแน่ๆหรอตรงนี้โอ้ยเลื่อนหายไปไหนหมดนะ ขยับมาก่อนนะครับ เราต้องตั้งหลักให้ดีแล้วก็เบ่งพลัง มาคาตาคุริมันรู้ รูมเหรอ ไม่ดีนะเราต้องสู้กัน1-1นะครับเราอย่าลูมนะครับ นั่นมันลุม <laughs> อุ้ยเรียบร้อยนี่ขนาดตกล่องนะ นี่ขนาดตกล่องนะเนี่ย โอเคมีฝั่งสีเหลืองโผล่มานะครับแขกไม่ได้รับเชิญ
気は済んだ。
โอเคต่อไปแล้วก็คือเลือกระหว่างมิฮอคกับทาชิงิ
いいわよ。
ซึ่งเราก็ไม่ต้องสืบครับ เราต้องเลือกทาชิงิ หรอกเราต้องเลือกมิฮอคอยู่แล้ว เราต้องเลือกมิฮอคอยู่แล้วนะครับ บึ้ม เอาอีกเอาอีก อย่าให้มันรอด เพื่อที่จะได้มิฮอคมาอยู่เป็นพวกนะครับ เฮ้ยจับใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยทาชิงิทาชิงิทาชิงิ ต่อยไม่โดนใกล้เกินไปนะครับ คอมโบมีน้อยยัง จะน้อยอะไรขนาดนั้น หมดแล้วนะเบ่งพลังเรา เก็บ
動きを読まれるというのはこういうこと。
เรื่อยๆมา 500 โอเคเราต้องขึ้นไปต่อนะครับจากการพวกลูฟี่
ほう、なかなか腕が立つ。
โอเคเราต้องขับไล่มันออกจากเกาะโฮเคของเรานั่นเอง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดลูกกระจอก <laughs> โอเคมา จากการลูฟี่ก่อนเลย เพื่อไม่ให้มันแปลงร่างมาล่อเรานะครับเราต้องล่อมันก่อน
暇つぶしになるかもしれ
ตอนที่มันยังไม่มีทางสู้อย่างนี้ แล้วก็หาคีราชัน บึ้ม โอ้ ก็จัดท่านี้นะครับต่อยบัง เฮ้ย เกือบเก็บเลือดเก็บเลือด ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ นี่ไงจัดไปที โดนเต็มเต็มจับลูฟี่หวด ปัง โดนอยู่นะครับ โอเคมีผู้นำออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเลือดเยอะๆกัน ตอนนี้ได้มีฮอกมาเป็นพวกกันนะครับ มาเลยมาเบ่งพลัง เก็บเบ่งพลังได้แล้ว แล้วก็โจมตีโจมตีโจมตีฮาคิราชัน บึ้ม แตกหมด ดีพื้นที่ได้แล้ว ผู้นำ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  ต่อยแอบต่อยแอบต่อยไม่ให้ใครเห็น แอบเชือดเป็น assassin เป็น assassin กิ้งชนมัน โอ้ยไถไถ แล้วก็ ทุบทุบ มันเบ่งพลังก่อนนะครับแล้วเลยไม่เห็นฉากที่เราจับคิดทุบ แต่มันก็ เท่านั้นแหละนี่ไง เบ่งเบ่ง ปั้งต่อยเรียบร้อยแตกนะครับ ใครมาอีกอะ
不備も認めねえような態度。
คิซารุกับฟูจิโทระ คิซารุคิซารุเหรอ
己の身が
คิซารุคิซารุ ลิงเหลืองเหรอ พลเอกแล้วมันยังไงอะ
熱くな
นี่คือมือขวาของสี่จักรพรรดินะครับ ให้เกียรติกันมั่งนี่ ลุมพลเอกสองคนนะครับผมหนึ่งลุมสอง คาตาคุริอุ้ยอุ้ยอุกกาบาตโอ้ยหลบเกือบแล้ว หมัดตรงไม่โดน นี่ไงหวดก็ไม่ติดหวดก็ไม่ติดนี่จับ สไลด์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  หมับก็ให้ ฮาคิ
楽にしてやる。
มึน แล้วไงต่อ
未来見え
หลบหลบเมื่อกี้หลบโอ้ ซึ่งหัวหน้ามันจะมานะครับโอ้หัวหน้าของด่านนี้จะโผล่มาแล้วโอ้
始まりだ。
จะตายเอาก่อนจะตายเอาก่อนไปเจอหัวหน้ามานะสิจะตายเอาก่อนไปเจอหัวหน้าสิโอ้ โหเจ็บตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย ปึ้มโอ้จะตายเอาจะตายเอาต้องรีบฆ่าคิซารุให้ได้นะครับ
本気でやろう。
ถ้าเราฆ่าคิซารุไม่ได้เราจะเหนื่อยมากตอนนี้ จัดฮาคิราชัน ปึ้ม ต้องจัดการคิซารุต้องจัดการคิซารุ เอาเลือดมาเอาเลือดมา
楽にしてやる。
ต้องการเลือดนะครับตอนนี้ไม่งั้นสู้กับพวกโซโลไม่ไหวแน่นะครับ นี่ไงแตก โอ้
これは
อุ้ยฟุชิทระ ไม่มาเป็นพวกเราหรอกเหรอ
それで終わりだ。
ฟุจิทระเป็นพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาเขาไว้เราจะไม่เอาเขาไว้เราจะไม่เอาเขาไว้ ต่อย กระทืบนี่ไงนี่ไง ขอเลือดขอเลือดไม่มีเลือดให้ด้วยมี
始めたら
น่าแล้วโอเคต่อชีวิตไปอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต่อชีวิตไปอีกหน่อย เก็บคิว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  โอเคเราน่าจะ งานกับพวกโซโลไหวอยู่นะครับ ตอนนี้เลือดเราเกินครึ่งหลอดน่าสู้ไหวอยู่นะครับ ไปหาเลือดระดับหน้า ไป อ้าวตัน ไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> หลงนะครับ
己のような馬にゃならんとは。
ไปจัดสักหนึ่งที ถ้าเราจะเล่นแบบเอาชนะเอาเอสนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบฮอคินหรือโซโลไป เราต้องหลบฮอคินเพื่อไปจัดการกับโซโลนะครับ นี่ไงโซโล จะเอ๋จะเอ๋นี่ไงมับก็ให้ แล้วก็หมัดตรง ขมับสักหนึ่งที
俺はさらに強くなれそうだ。
แล้วก็ปั่นไปก่อนหนึ่งทีนะครับ นี่ไงโดนไหมโดนไหมโดนหน่อยเดียวแล้วก็ ทุ่มใส่ โอเค โอเคค่อนข้างลงตัวนะฮาคิราชัน ปึ้ม โหเหลือเฟือเจอโซโลกระจอกจัด
無双ドーナツ。
กระจอกจัด นายต้องฝึกมาเยอะกว่านี้ ถ้านายจะมาสู้กับนี่ไงมือขวางสี่จักรพรรดิ นายต้องเก่งกว่านี้นะครับ ไอหัวมอส
これでこの海も
<laughs> นักเวทชัยชนะที่
少しは静かに。
แสนสบายนะครับ <laughs> ในช่วงท้าย ช่วงบวกกับพลเอกก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับผม เรียบร้อยเรามาดูแรงกัน S rank
読み通り。
อย่างแน่นอน เหนื่อย <laughs> ตอนสู้กับคีซารุเหนื่อยมากนะครับ ตอนบวกกับโซโลเลยเฉยๆลุงนี้น่าแวะตีฮอคินนั่นหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับกับการ รีวิว ชาลอตคาตาคุรินะครับผม ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนก่อนนะครับ พิมพ์บอกมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ผมจะมาทำตัวนั้นให้ก่อนเลย นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย